นี่ครับ คือต้องตั้งกล้องเอียงครับ เพราะว่า <laughs> มันตั้งลำบาก ตีในร่องน้ำครับ คลองส่งน้ำ นั่น ตียังไม่เข้าคูเลย เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีตัวไหม สวยงาม นั่นไงกัดแล้ว กัดแล้วครับ ถ่ายวิ่งมางี้ อยู่ครับ บอกแล้วมันต้องมีปลา มีปลานะครับ ลองแค่นี้ นี่ครับ ปลาตีกิ่งไม้อยู่ เดี๋ยวไปเอาปลาครับ อย่าดิ้นนะ ก็ได้ตัวนะครับ คือเดี๋ยวย้ายกล้องครับ มัน ค่อนข้างที่จะ ปักลำบาก ก็ใช้เป็นยางต๊กโตนะครับ ปลาอ้วนตับเลยอ่ะ นี่ครับ ก็ เวลากัดนะครับ ให้เราส่งสายครับ คือถ้าเป็นเหยื่อยางต้องส่งสายครับ จะเอาชัวร์ๆครับ มันกัดปุ๊บเราก็หย่อน ส่งให้มันเขมือบสักนิดนึง แล้วก็วัดครับ ก็เวลาวัดก็ ทำสายให้เป็นท้องช้างครับ แล้ววัด อย่าทำสายตึงนะครับ มันจะวัดมาไม่เข้า ก็หมายก็เป็นครับ อยู่ข้างทาง คือมันเป็นร่อง คลองส่งน้ำครับ ก็ลองตีเล่นดู มีปลาเฉยเลย โอเคครับ ตีได้ยาวเลย อันนี้ ก็เดี๋ยวลุยต่อครับ โอเคครับ ต๊กโตจั้มครับ สุดยอด